สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของคำนวณความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยร้อยละนะครับ เป็นเนื้อหาของม สอง โดยความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยร้อยละนะครับ เราก็จะมาดูกันอยู่สามตัวก็คือร้อยละโดยมวลต่อมวล แล้วก็ร้อยละนะครับโดยปริมาตรต่อปริมาตร และร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะครับ ตัว W เนี่ยก็แทนมวลนะครับ ส่วนตัว V ก็แทนปริมาตรนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ร้อยละโดยมวลต่อมวลนะครับ ก็คือการบอกมวลของตัวละลาย ในสารละลายหนึ่งร้อยกรัมนะครับ มันคืออะไร เช่น สารละลายเกลือแกงร้อยละสิบมวลต่อมวลนะครับ หมายความว่ามีเกลือแกงนะครับละลายอยู่สิบกรัม ในสารละลายหนึ่งร้อยกรัม ก็หมายถึงมันมีน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับเก้าสิบกรัมอ่ะจากด้านล่างนะครับ เราลองสังเกตดู น้ำเก้าสิบกรัมนะครับ บวกกับเกลือแกงนะครับสิบกรัม ก็จะได้เป็นสารละลายมวลหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ที่มีความเข้มข้นร้อยละสิบมวลต่อมวลมวลนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เช่นเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวของทองแดงร้อยละเจ็ดสิบห้ามวลต่อมวลนะครับ และก็นิกเกิลร้อยละยี่สิบห้ามวลต่อมวลนะครับ เราก็สังเกตเห็นว่านะครับ ทองแดงเนี่ยเจ็ดสิบห้ากรัม บวกกับนิกเกิลนะครับยี่สิบห้ากรัม ก็จะได้ว่าถ้าเหรียญบาทเนี่ยมันมีมวลหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ก็จะมีนิกเกิลเนี่ยร้อยละยี่สิบห้ามวลต่อมวล อ่า ไอ้ร้อยละมวลต่อมวลก็นิยมในลักษณะที่ว่า เป็นตัวของตัวละลายนะครับ มีสถานะเป็นของแข็ง อ่า เรามาดูสูตรการคำนวณนะครับ เราสามารถหาตัวร้อยละโดยมวลต่อมวลนะครับ ได้จากมวลของตัวละลายนะครับ ในหน่วยกรัม หารด้วยมวลของสารละลายในหน่วยกรัมนะครับ แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยกรัมนะครับอ่ะเราจะสังเกตเห็นว่าหน่วยเนี่ยใช้เป็นหน่วยเดียวกันนะครับ มันก็จะตัดกันได้นะครับ เราก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาในตอนท้าย มวลของตัวละลายก็คือตัวละลายหรือตัวถูกละลายนะครับ มวลของสารละลายก็คือมวลของสารละลายทั้งหมดนะครับ G แทนกรัมนะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์นะครับ ถ้าต้องการเตรียมสารละลายเกลือแกงที่มีความเข้มข้นร้อยละสิบมวลต่อมวลนะครับจำนวนสองร้อยกรัม จะต้องใช้เกลือแกงกี่กรัมนะครับ การคำนวณ ต้องการเตรียมสารละลายเกลือแกงนะครับ เข้มข้นร้อยละสิบมวลต่อมวลนะครับ หมายความว่าต้องนำเกลือแกงเนี่ยสิบกรัมนะครับ ไปละลายในน้ำจนได้สารละลายหนึ่งร้อยกรัมนะครับ วิธีคำนวณนะครับ เราก็ สามารถคำนวณได้หลายวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็จะเป็นวิธีการแทนค่าในสูตรนะครับ อ่ะ เราก็มาดูขั้นที่หนึ่งนะครับ ความเข้มข้นร้อยละมวลต่อมวลนะครับ ก็จะเท่ากับมวลของตัวละลายในหน่วยกรัมหารด้วยมวลของสารละลายในหน่วยกรัมคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ เราก็จะได้ว่าดังนั้นมวลของตัวละลายจะเท่ากับความเข้มข้นของสารละลาย ร้อยละ มวลต่อมวลนะครับ คูณด้วย มวลของสารละลายหารด้วยหนึ่งร้อยกรัมนะครับ อ่าเราก็จะได้ว่ามวลของเกลือแกงเนี่ยมันจะเท่ากับสิบกรัมคูณด้วยสองร้อยกรัมหารด้วยหนึ่งร้อยกรัมก็จะเท่ากับยี่สิบกรัมนะครับ ดังนั้นก็จะใช้เกลือแกงนะครับยี่สิบกรัม หรือจะใช้เป็นวิธีที่สองนะครับ การเทียบอัตราส่วนนะครับ สมมุติให้ใช้เกลือแกงนะครับ x กรัม ในสารละลายสองร้อยกรัม เปรียบเทียบอัตราส่วนของมวลตัวละลายกับมวลสารละลายนะครับ คิดเป็นร้อยละต้องเท่ากันได้ดังนี้นะครับ จากความเข้มข้นนะครับ ร้อยละ สิบมวลต่อมวลแสดงว่าอันที่หนึ่งนะครับ มวลตัวละลายหารด้วยมวลสารละลายก็จะเท่ากับสิบหารด้วยหนึ่งร้อยในหน่วยกรัม เราก็จะได้ว่ามวลสารละลายที่ต้องการนะครับ เท่ากับสองร้อยกรัม เราก็แทนค่าเลย มวลตัวละลายนะครับ เท่ากับ สิบกรัม คูณด้วยมวลสารละลายนะครับ หารด้วยหนึ่งร้อยกรัม ก็จะเท่ากับสิบ คูณสองร้อยหารหนึ่งร้อยก็จะเท่ากับยี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าจะต้องใช้เกลือแกงนะครับยี่สิบกรัม หรือเราอาจจะใช้เป็นวิธีที่สามนะครับ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ นะครับ ในขั้นที่หนึ่งนะครับ ต้องการให้สารละลาย หนึ่งร้อยกรัม มีเกลือแกงละลายอยู่สิบกรัม ดังนั้นในสารละลายสองร้อยกรัม จะมีเกลือแกงละลายอยู่ ก็เป็นสองร้อยคูณด้วยสิบ แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ เป็นการคูณไขว้กันนะครับ ข้างล่างเอาไปคูณข้างบนขวานะครับ แล้วก็เอาบนซ้ายมาหารนะครับ ก็จะได้ว่าจะต้องใช้เกลือแกงนะครับยี่สิบกรัม ต่อมานะครับ อันที่สองก็คือร้อยละ โดยปริมาตรต่อปริมาตรนะครับ ใช้ในส่วนของพวกที่เป็นตัวของไหลนะพวกครับ พวกของเหลวหรือแก๊สนะครับอ่ะเรามาดูกัน ก็คือการบอกปริมาตรนะครับของตัวละลายที่ละลายอยู่ในสารละลายนะครับหนึ่งร้อยหน่วยปริมาตร ตัวอย่างเช่น สารละลายแอลกอฮอล์นะครับ เข้มข้นร้อยละยี่สิบห้านะครับ ปริมาตรต่อปริมาตรนะครับ หมายความว่ามีแอลกอฮอล์นะครับยี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรละลายอยู่ในสารละลายหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็หมายถึงมีน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับ เท่ากับเจ็ดสิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตร กล่าวก็คือสารละลายแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยจะมีแอลกอฮอล์นะครับยี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็น้ำเจ็ดสิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ รวมเป็นหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะสูตรการคำนวณนะครับร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรหาได้จากปริมาตรของตัวละลายในหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับหารด้วย ปริมาตรของสารละลายนะครับในหน่วยของลูกบาศก์เซนติเมตรคูณด้วยหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับอ่ะปริมาตรของตัวละลายก็คือตัวละลายนั่นแหละหรือตัวถูกละลายส่วนปริมาตรของสารละลายจะเป็นปริมาตรของสารละลายทั้งหมดนะครับ ซี เอ็ม ยกกำลังสามก็คือลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์กันนะครับนำแอลกอฮอล์นะครับสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรมาละลายในน้ำกลั่นปริมาตรหนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตรความเข้มข้นของสารละลายที่ได้ในหน่วยร้อยละนะครับปริมาตรต่อปริมาตรเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับใช้การแทนค่าในสูตรนะครับก็จะได้ว่าความเข้มข้นร้อยละนะครับปริมาตรต่อปริมาตรจะเท่ากับปริมาตรของตัวละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วยหนึ่งร้อยแทนค่าลงไปนะครับก็จะได้เป็นสามสิบนะครับหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบบวกสามสิบนะครับเราจะต้องเอามาบวกกันด้วยนะครับอย่าลืมตรงนี้จะผิดกันตรงนี้นะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับเป็นสามสิบคูณหนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเท่ากับยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าสารละลายแอลกอฮอล์เข้มข้นร้อยละยี่สิบปริมาตรต่อปริมาตรนะครับ หรือใช้เป็นการเทียบอัตราส่วนก็ได้นะครับสมมุติให้สารละลายเข้มข้นนะครับร้อยละ x ปริมาตรต่อปริมาตรนะครับดังนั้นจะได้ว่าปริมาตรตัวละลายนะครับหารด้วยปริมาตรสารละลายหรือก็คือสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบบวกด้วยสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับจะต้องเท่ากับ x ลูกบาศก์เซนติเมตรหารด้วยหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับแล้วก็แทนค่าลงไปเราก็จะได้ว่าสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเท่ากับ x ลูกบาศก์เซนติเมตรหารด้วยหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเราก็ย้ายข้างนะครับหารย้ายฝั่งก็จะกลายเป็นคูณคูณย้ายฝั่งจะกลายเป็นหารก็จะได้ว่า x เท่ากับสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรคูณด้วยหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับก็จะเท่ากับยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับดังนั้นเราก็จะได้ว่าสารละลายแอลกอฮอล์นะครับมีความเข้มข้นอยู่ที่ร้อยละยี่สิบปริมาตรต่อปริมาตรนะครับ หรือจะใช้เป็นวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะครับ จาก สารละลายปริมาตรนะครับปริมาตรเท่าไหร่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบวกด้วยสามสิบนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสารละลายปริมาตรหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรมีแอลกอฮอล์ละลายอยู่สามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรดังนั้นสารละลายปริมาตรหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะมีแอลกอฮอล์ละลายอยู่นะครับสามสิบคูณหนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเท่ากับยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าสารละลายแอลกอฮอล์เข้มข้นร้อยละยี่สิบปริมาตรต่อปริมาตรนะครับ ต่อมาอันที่สามนะครับ อันสุดท้ายแล้วก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะครับ ก็คือการบอกมวลของตัวละลายในสารละลายหนึ่งร้อยหน่วยปริมาตรนะครับ เช่นน้ำเชื่อมมีความเข้มข้นร้อยละสิบห้ามวลต่อปริมาตร หมายความว่านะครับ มีน้ำตาลทรายสิบห้ากรัม ละลายอยู่ในสารละลายปริมาตรหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ถ้าเป็นปริมาตรต่อปริมาตรเนี่ยเราจะต้องเอามาบวกกัน แต่อันเนี้ยก็คือมันเป็นปริมาตรหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเลย เราสังเกตดีๆนะครับ อาจจะย้อนไปดูก็ได้นะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อ่ะสูตรการคำนวณนะครับ ร้อยละมวลต่อปริมาตรเท่ากับมวลของตัวละลายนะครับ ในหน่วยกรัม หารด้วยปริมาตรของสารละลายนะครับ ในหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรคูณด้วยหนึ่งร้อย นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ะมา ตัวอย่างโจทย์นะครับ ชั่งจุลสีสิบห้ากรัม ใส่ลงในบีกเกอร์นะครับ จากนั้นรินน้ำนะครับ ลงในบีกเกอร์จนมีปริมาตรของสารละลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายจุลสีที่เตรียมได้เนี่ยมีความเข้มข้นเท่าไหร่ในหน่วยร้อยละนะครับ มวลต่อปริมาตร จุลสีก็ก็จะเป็นลักษณะของเกลือชนิดหนึ่งนะครับ ในรูปแบบผลึกรูปแผ่นหรือรูปแท่งนะครับอ่าลักษณะก็จะเป็นมีสีเขียวใสนะครับ จนถึงแบบสีออกน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเนื้อเปราะนะครับบดละเอียดได้ง่ายนะครับอ่าและถ้าเราทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว เรามาดูวิธีที่หนึ่งนะครับ แทนค่าในสูตรนะครับ ความเข้มข้นร้อยละมวลต่อปริมาตรก็เท่ากับมวลของจุลสีนะครับ ในหน่วยกรัม หารด้วยปริมาตรนะครับของสารละลาย ในหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับอ่ะคำว่าปริมาตรนะครับ ก็คือปปารอเรือสระอิมอม้าสระอาตอเต่า แล้วก็รอเรือนะครับ ในที่นี้จะตกรอเรือไปนะครับอ่ะเราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับ ก็จะได้ว่าความเข้มข้นร้อยละมวลต่อปริมาตรนะครับ จะเท่ากับ สิบห้า กรัมคูณด้วยหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็จะเท่ากับ สิบ กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าสารละลายจุลสีนะครับ เข้มข้นร้อยละสิบมวลต่อปริมาตรนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นวิธีการเทียบอัตราส่วนนะครับ ก็กำหนดให้สารละลายเข้มข้นร้อยละ x มวลต่อปริมาตรนะครับ เราจะได้ว่ามวลของตัวละลายนะครับ ในหน่วยกรัมหารด้วยมวลของสารละลายในหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือ สิบห้า กรัมหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ จะเท่ากับ x กรัมหารด้วยหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เราทำการย้ายย้ายฝั่งนะครับ ย้ายฝั่ง ถ้ามันหารอยู่ถ้าย้ายก็จะกลายเป็นคูณ ถ้าคูณอยู่ย้ายจะกลายเป็นหารนะครับ เราจะได้ว่า x เท่ากับ สิบห้า กรัม คูณด้วยหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็จะเท่ากับ สิบ กรัม เพราะฉะนั้นจะตอบว่าสารละลายจุลสีนะครับ มีความเข้มข้นร้อยละสิบมวลต่อปริมาตรนะครับ และวิธีสุดท้ายนะครับก็เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ สารละลาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรมีจุลสีละลายอยู่ สิบห้า กรัม เพราะฉะนั้นสารละลายนะครับ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะมีจุลสีละลายอยู่ สิบห้า กรัม คูณด้วย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเท่ากับ สิบ ก็จะได้ว่าสารละลายจุลสีเนี่ยเข้มข้นร้อยละ สิบ มวลต่อปริมาตรนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ